ครับเพื่อนสมาชิกครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการติดตั้งแผ่น damp นะครับและทำการติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้าเป็นลำโพงแยกชิ้นให้กับรถ Hyundai นะครับเจ้าตัว H One คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิกมาดูการติดตั้งที่ได้มาตรฐานจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์เราติดตั้งยังไงนะครับถึงได้รับการตอบรับจากเพื่อนสมาชิกอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะครับตามมาชมนะฮะ นี่นะครับเพื่อนสมาชิกครับที่เห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราเลือกแผ่น damp นะฮะ ของยี่ห้อแคลิเบตนะครับทำการ damp นะฮะบริเวณที่แผงประตู นะครับเห็นไหมฮะ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับนี่ฮะเราได้ทำการรีดแผ่นนะครับเพื่อสมาชิกสังเกตดีๆครับจะขึ้นลายตามโครงสร้างต่างๆนะครับแสดงว่าเจ้าแผ่น damp นะกับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีนะครับไม่มีโพรงอากาศไม่ว่าจะเป็นการซับเสียง อ่านะครับซับเสียงเขาได้ดีเยี่ยมทีเดียวนะครับ และทางทีมงานของผมนะฮะเราได้นำเทคนิคนะฮะในการสร้าง enforcement นะฮะบริเวณทั่วแผ่น เพื่อให้เจ้าแผ่น damp นะครับโครงสร้างยึดเกาะได้ดีมากขึ้นอีกนะฮะเพื่อนสมาชิกนะครับ ส่วนรูเป็กนะฮะผมให้เพื่อนสมาชิกสังเกตนะครับทางทีมงานของผมนะฮะจะหลีกเลี่ยงนะครับจะไม่ใช้คัสเตอร์นะครับเราใช้อุปกรณ์ในการเจาะรูเป็กโดยเฉพาะนะครับนี่นะครับเห็นไหมฮะสวยทีเดียวตำแหน่งในการเจาะ แผ่น damp ตรงนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าลำโพง MidRange นะครับชุดหน้ากันบ้างเป็นลำโพงแยกชิ้นนะครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้านะครับก่อนติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับผมทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมในรถแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ ถ้าถามผมว่านะฮะมีความสำคัญไหมผมขอบอกเลยว่ามีความสำคัญมากทีเดียวนะครับเพื่อลดค่า incident นะครับค่า incident คือเสียงนะครับที่ตกกระทบนะฮะไม่ว่าจะเป็นบริเวณคอนโซลหรือเบาะก็ดีเราจะหลีกเลี่ยงตรงนี้แหละครับเห็นไหมฮะทุกอย่างมีรายละเอียดนะครับและติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปวันนี้นะครับลูกค้าเจาะจงนะฮะลำโพง MidRange นะครับเป็นยี่ห้อ Power Base นี่นะครับ เห็นไหมฮะสวยทีเดียวในการติดตั้งนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนสมาชิกตรงนี้เป็น Extra Link นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคการติดตั้ง Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์เพื่อในการบล็อกเสียงนะครับหลังจากที่เราได้ประกอบแผงประตูเข้าไปนะครับบริเวณชุดหน้านะครับในรถ Hyundai H One ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ในรถ Hyundai นะฮะเจ้าตัว H1 คันนี้นะครับทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการ Damp นะฮะและทำการเปลี่ยนเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตามมาชมขั้นตอนและเทคนิคการสร้างมิติและวิธีนะครับจากทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับตามมาชมเลยนะฮะตรงนี้นะครับที่เพื่อนสมาชิกเห็นอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้เลือกแผ่น Damp นะครับของยี่ห้อ Calibrate นะครับทำการ Damp เข้าไปนะครับผมบอกได้เลยนะฮะยี่ห้อนี้ครับทนภูมิอากาศบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับเห็นไหมฮะสวยทีเดียวนะครับ และทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้นำเทคนิคในการสร้าง enforcement นะครับบริเวณทั่วแผ่นเพื่อให้เจ้าแผ่น Damp นะฮะกับโครงสร้างยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศนะครับ นะฮะ สวยนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัว Passive Crossover นะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการเลือกตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับอยู่บริเวณแวนนะฮะยึดอย่างแน่นหนาไม่สั่นคลอนนะครับไม่ว่าจะเป็นการไวสายของเขา นะฮะสวยไหมฮะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับงานของผมนะฮะค่อนข้างชัดเจนมากทีเดียวนะครับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆผมเก็บหมดนะฮะ นะครับ ต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าลำโพง MidRange นะครับชุดใหม่กันบ้างนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับก่อนติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับทางทีมงานของผมนะครับได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมในรถ Hyundai เจ้าตัว H1 คันนี้กันเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้สำคัญนะฮะผมขอบอกเลยในการติดตั้งนะครับ เพื่อนสมาชิกครับ ผมขอเรียนให้เพื่อนสมาชิกทราบอย่างนี้นะฮะ แม้เพื่อนสมาชิกจะมีลำโพงดีขนาดไหนแพงขนาดไหนนะฮะแต่การติดตั้งไม่ได้มาตรฐานนะครับก็ได้เสียงแค่ระดับหนึ่งเองนะฮะอ่าเรามาดูกันต่อนะครับตรงนี้นะครับวันนี้ลูกค้าเจาะจงนะครับเจ้าลำโพง MidRange ชุดใหม่นะครับเป็นลำโพงแยกชิ้นของยี่ห้อ Power Base นะครับจะติดตั้งเข้าไป นะฮะเห็นไหมครับสวยทีเดียวนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็น Extra Link นะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้ง Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อลดความสูญเสียของเสียงนะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับชัดเจนนะครับเพื่อนสมาชิกนะฮะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับเพื่อนสมาชิกครับ ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับให้กับรถ Hyundai นะครับเจ้าตัว H1 คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะที่ผมพาเพื่อนสมาชิกมาดูนะครับ การติดตั้งเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะฮะเห็นไหมครับว่าทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับก่อนติดตั้งนะฮะเจ้าลำโพง MidRange นะครับชุดใหม่เข้าไปทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้ทำการสร้าง spacer ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เหมาะสมนะครับในรถ Hyundai เจ้าตัว H1 คันนี้เลยนะครับ อ่านะฮะต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงเจ้าแผ่น Damp กันบ้างนะครับทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับได้เลือกแผ่น Damp นะครับที่เขามีคุณภาพดียืดหยุ่นตัวได้ดีนะครับทนภูมิอากาศบ้านเราบ้านเราได้ดีเยี่ยมนะครับของยี่ห้อ Calibrate นะครับทำการ Damp นะครับบริเวณแผงประตูและบริเวณแวนด้านหลังนะครับโดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้นำเทคนิคนะครับในการสร้าง enforcement บริเวณทั่วแผ่นที่ขึ้นลายนะครับ แสดงว่าเจ้าแผ่น Damp ตัวนี้กับโครงสร้างนะฮะยึดเกาะกันได้ดีไม่มีโพรงอากาศเห็นไหมครับว่าการติดตั้งตรงนี้คือเทคนิคนะครับ นะฮะ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้บอกเพื่อนสมาชิกครับที่เป็นระดับ High-End นะครับโดยทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ได้ทำการติดตั้งนะครับเจ้าตัว processor เข้าไปนะครับหรือเรียกชื่อหนึ่งคือตัว DSP ของค่าย Alpine บริเวณใต้เบาะฝั่งคนนั่งนะครับ หน้าที่หลักตรงนี้ผมจะเรียนให้เพื่อนสมาชิกทราบนะหน้าที่ของเขาจริงๆนะครับการทำงานของเขานะฮะนี่นะครับเรานำสัญญาณตรงนี้จาก front นะครับเพื่อมาเข้าเจ้าตัว processor นะครับการปรับแต่งค่าขึ้นมาใหม่นะครับผมและวิเคราะห์เสียงขึ้นมาใหม่เพื่อให้มีรายละเอียดนะครับภายในห้องผู้โดยสารนะครับให้ดนตรีชัดเจนมากขึ้นนะครับแบบให้มาเต็มวงนะครับพูดง่ายๆเลยนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Time Alignment ก็ดีนะครับการเดินเสียงที่เขามานะครับมาฟังไม่ใช่ว่าผมจะมาเพาะอยู่คนเดียวด้านหลังจะไม่เพาะผมบอกไม่ใช่ทุกๆจุดนะครับเพาะไปพร้อมๆกันอ่านะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเดี๋ยวผมจะมาทดสอบมิติและวิธีเสียงนะครับผมอยากให้เพื่อนสมาชิกสังเกตดีๆการทำงานนะครับผมเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับตรงนี้ผมผมบอกเลยว่ารายละเอียดครบถ้วนทีเดียวฟังและผ่อนคลายตามมาฟังเลยนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just once, can we find a way to finally make it right? Make the magic last for more than just one night. If we could just
ครับ หลังจากที่ทุกๆท่านนะฮะได้ฟังมาผมใช่ไหมครับเห็นไหมฮะการทำงานเจ้าลำโพง MidRange ชุดหน้ากับชุดหลังนะครับเวลาถ่ายทอดขึ้นมารู้สึกฟังแล้วผ่อนคลายทีเดียวนะครับผมบอกเลยว่ามาเต็มวงทีเดียวนะครับเมื่อสักครู่นี้นะฮะที่ผมฟังนะครับรู้สึกเพลินและผ่อนคลายนะครับผมมาแบบแหมบนแดชบอร์ดนะครับเต็มวงนะครับนักร้องอยู่ตรง center ตรงกลางนะครับแซกโซโฟนแหมเมื่อกี้นะครับฟังแล้ว พลิ้วๆ สบายๆนะครับ ในรถ Hyundai เจ้าตัว H วัน คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆนะครับ เหมือนเจ้าของรถคันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มาที่ร้าน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์นะครับ จะมีทีมงานติดตั้งงานดีๆแบบนี้ให้กับท่านนะครับ ช่วงนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยฮะ สวัสดีครับผม